Вопрос о дальнейшем развертывании ракет средней и меньшей дальности.
อาทีรายงานว่าซาบิรีนาซิงโฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐออกแถลงการต่อกรณีที่รัสเซียยิงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงพิสัยกลางชนิดใหม่ที่ชื่อว่า Oreshnik เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว สิบ มัคหรือ สิบ เท่าของความเร็วเสียงหรือ สองจุดห้าถึงสาม กิโลเมตรต่อวินาทีโจมตีเมืองดนิโปรตะวันออกของยูเครนในช่วงเช้าวันพฤหัสบดีสร้างความแตกตื่นไปทั่วโลกเพราะเชื่อว่าน่าจะเป็นขีปนาวุธข้ามทวีป ไอ ซี บี เอ็ม ทั้งนี้ซิงยอมรับว่าสหรัฐรู้สึกวิตกเกี่ยวกับขีปนาวุธชนิดใหม่ของรัสเซียและมองว่าเป็นภัยคุกคามต่อยูเครนอย่างไรก็ตามซิงกล่าวว่ายูเครนเคยรับมือกับการโจมตีที่รุนแรงและน่ากลัวมากกว่านี้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วนดังนั้นสหรัฐจะเดินหน้าสนับสนุนและจัดหาอาวุธที่ยูเครนต้องการต่อไป ซิงยังเน้นย้ำด้วยว่าสหรัฐเพิ่งอนุมัติแผนช่วยเหลือด้านอาวุธมูลค่า สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์ให้แก่ยูเครนและจะให้มากกว่านี้อีกจนกว่าจะสิ้นสุดรัฐบาลปัจจุบันของประธานาธิบดีไบเดนและหลังจากประธานาธิบดีปูตินออกแถลงการชี้แจงการยิงขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกรุ่นใหม่ลงที่เมืองดนิโปรว่าเพื่อตอบโต้ชาติสมาชิก NATO ที่ไฟเขียวยูเครนให้ใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลโจมตีลึกเข้ามาในดินแดนของรัสเซียพร้อมกับเตือนว่ารัสเซียมีสิทธิ์ที่จะปกป้องตนเองด้วยการโจมตีเป้าหมายทางทหารของประเทศพันธมิตรยูเครนเหล่านี้ ซึ่งรองโฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐโต้กลับว่าคำขู่ของปูตินเป็นเพียงวาทกรรมลอยๆไม่ใช่คำขู่ที่น่าเชื่อถือ ขณะที่คารินชองปีแยร์โฆษกทำเนียบขาวก็ออกมาย้ำจุดยืนเดียวกันว่าสหรัฐจะไม่หยุดจัดหาอาวุธให้ยูเครนอย่างแน่นอน โดยเจ้าหน้าที่หลายคนในทีมงานของไบเดนมีข้อเสนอว่าไบเดนควรส่งอาวุธนิวเคลียร์ที่ยึดมาได้หลังสหภาพโซเวียตล่มสลายคืนให้กับยูเครนเพราะนั่นจะเป็นการยับยั้งรัสเซียได้ในทันทีด้านอังกฤษก็เผยว่าพร้อมแล้วที่จะนำกองทัพอังกฤษสู้รบกับปูตินและทหารรัสเซียในยุโรปตะวันออก ร็อบแม็กโกวานรองผู้บัญชาการกองกำลังภาคพื้นดินของอังกฤษกล่าวขณะสมาชิกรัฐสภาถามเขาว่ากองพลอังกฤษกี่กองพลที่จะสามารถโจมตีแนวรบด้านตะวันออกของ NATO ได้ในกรณีที่เกิดการยกระดับความรุนแรงกับรัสเซีย แม็กโกวานกล่าวตอบว่าหากกองทัพอังกฤษ ได้รับคำสั่งให้สู้รบในคืนนี้ พวกเขาก็จะสู้ในคืนนี้ แต่ไม่คิดว่าใครในห้องนี้ควรจะเข้าใจผิดว่าหากรัสเซียบุกยุโรปตะวันออกคืนนี้ เราจะได้เผชิญหน้ากับพวกเขาในการสู้ครั้งนั้น แต่หากจำเป็นก็จะต้องได้รับความเห็นชอบจากชาวอังกฤษเสียก่อน เราพร้อมที่จะนำกองทัพอังกฤษไปสู้รบกับปูตินและทหารรัสเซียในยุโรปตะวันออกแม้ในคืนนี้ ที่สำหรับว่าคืนนี้นั้นหมายถึงเมื่อคืนวานหลังจากที่รัสเซียได้ถล่มยูเครนด้วยขีปนาวุธรุ่นใหม่ ส่วน NATO ก็จัดการประชุมฉุกเฉินกับยูเครนที่สำนักงานใหญ่ของ NATO ในกรุงบรัสเซลส์ในวันอังคารที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน เพื่อหารือเกี่ยวกับการโจมตีของมอสโกและการตอบโต้กลับอย่างเหมาะสม อย่างไรก็ดี ดมิทรี เพสคอฟ โฆษกทำเนียบเครมลิน กล่าวถึงการที่รัสเซียทดสอบขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง หรือขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกรุ่นใหม่ รุ่นล่าสุด Oreshnik นั้น เชื่อว่ารัฐบาลวอชิงตันคุ้นเคยและมีความเข้าใจดีกับสิ่งที่รัฐบาลมอสโกต้องการสื่อสาร ถือเป็นการส่งสารที่ครอบคลุมชัดเจนและสมเหตุสมผล และว่าการที่ประธานาธิบดีปูตินกล่าวว่าสงครามในยูเครนกำลังยกระดับสู่การเป็นการเผชิญหน้าระดับโลก และไม่ปฏิเสธความเป็นไปได้ของการโจมตีตอบโต้โดยตรง ไปยังฝ่ายตะวันตกทันทีที่ให้การสนับสนุนด้านอาวุธแก่ยูเครน ถือเป็นการส่งสารที่ครอบคลุมชัดเจนและสมเหตุสมผลจากผู้นำรัสเซีย
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ